ครับก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ iPhone 6 Plus ในปี 2024 เดี๋ยวมาลองเล่นเกม Free Fire แพทใหม่ล่าสุด กันว่าไหวหรือเปล่า กับชิป Apple A8 แล้วก็ RAM 1 ไปลองเล่นกับ RV นะ RV ยังพอเล่นได้ บางทีก็เด้งหลุดนะครับ แต่ว่า Free Fire เนี่ยก็จริงๆแล้วก็ไปลองเล่นมาแล้วมันเด้งหลุดเหมือนกันนะครับ บางครั้งก็คือแรมไม่พอ แล้วก็ CPU มันเก่า ส่วนความไวผมปรับประมาณ100กว่าๆเลย ส่วนการตั้งค่ากราฟิก จะปรับได้ถึงขั้นสูง แล้วก็โหมด frame rate สูงได้ทุกคน มี Ocean ให้ปรับด้วยนะ แต่ว่าผมแนะนำให้ปรับแค่ราบลื่นแล้วก็โหมด frame rate สูงก็พอนะครับ แค่ราบลื่นเนี่ยก็ไม่ไหวนะทุกคนไม่ไหวนะครับ บอกตามตรงเลย แต่ก็เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูว่ามันไม่ไหวขนาดไหนนะครับ แต่คนดูในคลิปอาจจะดูไม่ออกนะ เพราะว่า มันไม่เหมือนตาที่เราเห็นนะทุกคนกล้องมันถ่ายแล้วมันอาจจะดูบางจังหวะ ไม่ออกว่ามันกระตุกหรือมันแหลก แล้วก็เดี๋ยวไปลองในโหมดหัวโตให้ดูแล้วกันนะครับ มันจะกระโดดร่มหลายครั้งนะครับ แล้วก็มันจะสุ่มเจอคนน่ะ ถ้าเป็นโหมดทั่วไปผมแรงน้อย มันจะสุ่มเจอแต่บอท6 พัทเนี่ยถ้าเอามาใช้งานทั่วไปในปี 2567 หรือปี 2024 เน้นเป็นเครื่องสำรองดู YouTube ดีกว่า ทุกคนไว้รับสายโทรเข้าโทรออก ยังไหวอยู่นะครับไถฟีด Facebook ก็มีกระตุกมีแหลกๆละกันเนาะทุกคน แต่ว่าเครื่องนี้ที่ผมได้มาเนี่ย เครื่องเกือบ8 ปีแล้วทุกคน ถ้าสกรีนยังลื่น แต่ว่าหน้าจอมันเริ่มขอบเสื่อม จอมันเริ่มเสื่อมนะครับ แต่ถ้าสกรีนยังลื่นอยู่นะ แบตเปลี่ยนมาประมาณ 2-3 รอบนะครับ ใครที่ใช้งานมานานๆถึง 8 ปี โอ้โห บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ เครื่อง 30,000 กว่าบาท ก็เข้าเกมก็จะช้าหน่อยๆนะครับ นี่เลยนะครับผม เปิดกระโปรงกระเป๋าก็มีกระตุกกระตุกนะ <laughs> นี่ขนาดวิ่งเฉยๆยังมีกระตุก เจอคนนี้ไม่ต้องพูดถึงทุกคน <laughs> กระตุกนี่หัวร้อนเลยแหละ นะครับ แต่ก็พอเล่นได้ประมาณนี้นะครับ ปรับราบรื่น นี่กระตุกกระตุกแบบหนักเลยอ่ะทุกคน ถ้าหมวดนี้ยิงได้อยู่แล้วทุกคนแต่ถ้าแบบเป็นตี้โหดๆนี่ไม่ไหวเลยนะ
Skill on cooldown. Hit him with senses shockwave.
โอ้โหถ้าบวกใกล้ๆกับศัตรูแบบนี้ทุกคนมันจะกระตุกแหลกมากนะครับ แต่ถ้ายิงไกลๆก็พอยิงได้อยู่ เก็บไป2คิวแบบฟรีๆเลยนะครับ ก็ซูมสโคปเมื่อกี้ก็มีหน่วงๆนะทุกคน โอ้โหโดน <laughs> วางกับระเบิดไว้ด้วยนะครับน่าจะกำลังแจกของกันอยู่นะเนี่ยของเต็มเลยนะครับลูกกระสุนเพียบเลย
Good job.
โอเคก็เล่นได้ประมาณนี้ทุกคนใครที่จะซื้อมาเล่นน้องๆอ่ะผมไม่แนะนำเลยนะแต่ถ้าเอามาเป็นเครื่องสำรอง ไว้เล่นเกมพวก Clash of Clans เกมสเปคเบาๆยังไหวนะครับดู YouTube หน้าจอใหญ่ 5.5 นิ้วประมาณนี้ทุกคน
I need equipment.
แล้วก็ตัวนี้มันเป็นแรม1อ่ะแรมมันไม่ค่อยพอใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นความจุ 16 กิกเนี่ย โอ้โห โหลดแอปโหลดเกม เกมหนึ่งสองเกมก็เต็มแล้วทุกคน แต่เครื่องที่ผมได้มามันอยู่ที่ประมาณ 64 กิกนะครับ
I need heal ball.
ผมวันนี้ก็มาลองเล่นเกม Free Fire กันให้ดูประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่จะซื้อมาเล่นเกม Free Fire RoV เนี่ยก็ไม่แนะนำเลยในปี 2024 2025 นะครับมันจะเป็น iOS 12.5.7 ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รองรับ iOS 13 14 15 16 17 แล้วทุกคน การใช้งานก็เริ่มช้าลงนะครับ เหมาะไว้เป็นเครื่องสำรองดู YouTube มากกว่านะครับหรือไว้รับสายโทรเข้าโทรออก น่าจะเหมาะมากกว่านะครับ